สวัสดีครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยทำคลิปเอาตัวละครต่างเรื่องมาประลองวิชาอาคมกับเสือหารมาหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีใครเลยนะครับที่จะมีวิชาอาคมสูสีกับเสือหารได้ และหลังจากที่ผมลองนั่งนึกดูเนี่ยมันก็มีตัวละครอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมว่าน่าจะพอมีวิชาอาคมสูสีกับเสือหารได้ นั่นก็คือขุนพันธลักษณ์ราชเดชสุดยอดมือปราบแห่งกรมตำรวจที่ปราบปรามเสือร้ายมาแล้วมากมาย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ลองไปดูกันดีกว่าว่าสุดยอดมือปราบอย่างขุนพันธ์นั้นจะมีวิชาอาคมแก่กล้าพอที่จะไปปราบเสือหารได้หรือไม่ ก่อนจะไปพูดถึงเนื้อหาในคลิปกันนะครับ อันนี้ผมต้องขอเกริ่นก่อนนะ เนื่องจากหนังหรือภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์เนี่ย ตัวละครบางตัวนั้นเขาจะมีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ ดังนั้นเนื้อหาที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ ผมจะยึดจากหลักฉบับของภาพยนตร์และหนังเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการอ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขุนพันธลักษณ์ราชเดชนั้น เขาเป็นสุดยอดมือปราบแห่งกรมตำรวจนะครับยุคสมัยของขุนพันธ์นั้นก็ได้อยู่ประมาณช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะ ก็ยุคสมัยเดียวกับเสือหารนั่นแหละ ขุนพันธ์นั้นเขาคือสุดยอดมือปราบนะครับ ที่ปราบปรามเหล่าเสือร้ายมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุมโจรเล็กๆ จนไปถึงชุมโจรใหญ่ๆ และขุนพันธ์นั้นยังเคยได้ปราบจอมโจรที่ยิ่งใหญ่ทางภาคใต้มาแล้วนั่นก็คืออันทาวียะลู ซึ่งเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากๆ แกก็สามารถปราบมาได้แล้วไม่ว่าจะเป็นกองโจรขนาดเล็กๆ ชุมโจรขนาดใหญ่ๆ เสือร้ายที่มีวิชาอาคมแก่กล้าแค่ไหน ขุนพันธ์แกก็สามารถปราบได้มาทั้งหมดแล้วนะครับ พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าขุนพันธ์นั้นเป็นที่หวาดกลัวของบรรดาเสือร้ายทั้งปวง ถ้าขุนพันธ์นั้นเขาคือสุดยอดมือปราบที่สามารถปราบเสือร้ายมาได้แล้วมากมาย และเขาเองก็ยังอยู่ในยุคสมัยเดียวกับเสือหารอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ลองมามโนเล่นๆกันดูนะครับว่า ถ้าเกิดขุนพันธ์นั้นได้รับคำสั่งให้ไปปราบเสือหารหรือตามจับเสือหารนั้น ขุนพันธ์จะมีวิชาอาคมแก่กล้าพอที่จะไปปะมือกับจอมขมังเวทอย่างเสือหารได้หรือเปล่า อย่างที่พวกเราทุกคนรู้กันนะครับว่าเสือหารนั้นเขาคือคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากๆ ดังนั้นเราต้องไปไล่ดูกันที่วิชาอาคมของขุนพันธ์กันก่อนนะครับว่าเขามีวิชาอาคมอะไรบ้าง และจะสามารถปะมือกับเสือหารได้หรือเปล่า วิชาอาคมหลักๆของขุนพันธ์นั้นก็จะมีวิชาคงกระพันชาตรีวิชามหาอุดที่ทำให้เขานั้นอยู่ยงคงกระพันและก็ยังมีวิชากำบังกายล่องหนหายตัวนะครับที่สามารถทำให้เขานั้นล่องหนหายตัวหลบภัยจากศัตรูได้นอกจากที่ขุนพันธ์นั้นจะมีวิชากำบังกายแล้วนั้นเขาก็ยังมีวิชาแก้ทางวิชากำบังกายของศัตรูอีกด้วยหรือพูดได้ง่ายนั้นเขาสามารถทำลายวิชากำบังกายของศัตรูลงได้ ซึ่งขุนพันธ์นั้นก็ยังเคยได้เข้าทำพิธีอาบน้ำว่านที่วัดเขาอ้อนะครับซึ่งพิธีอาบน้ำว่านนี้จะทำให้วิชาคงกระพันชาตรีของเขานั้นแข็งแกร่งเป็นทวีคูณขุนพันธ์นั้นเขาก็ยังมีวิชาและคาถาพิเศษอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาถานิมิตบอกเหตุนะที่ทำให้เขานั้นรับรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเบื้องหน้าได้อีกทั้งขุนพันธ์ก็ยังมีวิชาควบคุมสรรพสัตว์นะครับสามารถเรียกสรรพสัตว์ให้มาเป็นบริวารของตัวเองได้ อย่างฉากการต่อสู้บนรถไฟในภาคแรกนั้น ขุนพันธ์นั้นเขาสามารถเรียกหมามาเป็นบริวารของเขาได้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเรียกว่าวิชาควบคุมสรรพสัตว์หรือเปล่านะ แต่เห็นขุนพันธ์นั้นนะสามารถขี่ม้าพุ่งทะลุเข้าไปในรถไฟได้แบบสบายๆเลย นอกจากวิชาอาคมที่แก่กล้าแล้วขุนพันธ์นั้นก็ยังมีของขลังพิเศษติดตัวอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหน้าผากเสือดาบคู่กายศักดิ์สิทธิ์ บอกก่อนเลยนะครับว่าดาบคู่กายของขุนพันธ์นั้นวิเศษมากๆเลยนะครับ นอกจากจะใช้สามารถฟันร่างของผู้ที่มีวิชาอาคมได้แล้วนั้นคาถานะกังนังนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของดาบเล่มนี้ได้นะ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรดาวิชาอาคมและของวิเศษที่ขุนพันธ์เขามีนะครับและจากที่ผมดูเนี่ยผมก็คิดว่าขุนพันธ์นั้นน่าจะพอมีวิชาอาคมแก่กล้าพอนะที่จะไปปะมือกับเสือหารได้ ถึงแม้ว่าเสือหารนั้นจะมีวิชาอาคมที่แก่กล้าและได้เปรียบตรงที่ว่ามีพญาสมิงเหล็กประทับร่างอยู่แต่ก็คงไม่สามารถจะเอาชนะขุนพันธ์ได้อย่างง่ายๆแน่นอน ถ้าอย่างนั้นลองคิดแบบนี้ดูนะครับว่าถ้าเกิดขุนพันธ์นั้นได้มีโอกาสครอบครองพญาสมิงเหล็กและผมเชื่อนะครับว่าคนอย่างขุนพันธ์นั้นต้องประสานร่างเข้ากับพญาสมิงเหล็กได้และถ้าขุนพันธ์นั้นประสานร่างเข้ากับพญาสมิงเหล็กได้และต้องมาปะมือกับเสือหารนั้นทุกคนคิดว่าสองคนนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ